ข้อความด่วนที่คุณต้องรู้ในวันนี้คืออะไรนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้หน่อยใช้ไพ่นะคะ The Magic of Paper นะคะสำหรับนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เรามาดูกันดีกว่า ข้อความด่วนนะคะ ที่คุณควรรู้ในวันนี้คืออะไร ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าว ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่น แล้วก็ตรงประเด็น สิ่งไหนดีก็น้อมรับไว้ สิ่งไหนไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้ค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวันนะคะ โอเค ออกมาละ2ใบเอาเลยละกันเนาะ เก็บงำ ปลายทาง เก็บงำปลายทาง สดใหม่ ก้าวข้าม เติบโต พลังงานของคนวันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เคยผ่าน เรื่องราวมามากมาย นะคะ ต้องบอกว่า สิ่งที่ก้าวข้ามผ่านมาเนี่ยมันมีคำว่าก้าวข้าม มันเป็นในลักษณะของคนคนหนึ่งอะค่ะ ที่ผ่านกระบวนการนะคะ ในการ ต้องบอกว่าหน่อยว่าคุณน่าจะเคยผ่านกระบวนการหรือเส้นทางที่คุณเคยใช้ชีวิตแบบ สันโดษ นะคะ หรือว่าเป็นในลักษณะที่เส้นทางชีวิตของคุณอาจจะหาคนที่จริงใจได้ยาก นะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะเพื่อนน้อย เป็นคนที่มีความฝันเป็นของตัวเอง แต่ว่าต้องได้ต่อสู้ด้วยตัวเอง อาจจะไม่มีใคร ไม่มีคนที่ support ไม่มีคนที่คอยให้คำปรึกษาหรืออยู่เคียงข้าง ความต้องการเป้าหมายของคุณ มันอาจจะแตกต่างจากคนทั่วไป หรือว่ามันเป็นในลักษณะที่เป็นสิ่งใหม่ๆ ที่คนอื่นๆเขาอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้ ขอโทษทีค่ะ พอดีกล้องสั่น นะคะ มันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่ ถูกขัดเกลามาแบบ จะทำอะไรต้องทำด้วยตัวเอง ล้มลุกคลุกคลานทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไปสู่เป้าหมายไปสู่ปลายทางด้วยตัวของคุณเอง นะคะ ไพ่ใบนี้เก็บงำ เห็นไหมคะ เก็บงำ แล้วก็เหมือนกับใส่ชุดคล้ายๆกับเป็น นักสำรวจเนาะ นะคะ แล้วก็มีเหมือนกับหีบสมบัติ มันเป็นในลักษณะของคุณฟันฝ่าอุปสรรค สร้างชีวิตสร้างตัวตนของตัวคุณมาได้ด้วยตัวคุณเองอะ คุณเป็นนักปฏิวัติ คุณเป็นนักปฏิรูป คุณเป็นนักค้นคว้าสำรวจศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำด้วยตัวคุณเอง จนตอนเนี้ย คุณมีความพร้อม คุณมีทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติตรงนี้อาจจะเป็นเงินทอง ประสบการณ์ องค์ความรู้ สิ่งต่างๆที่คุณสะสมน่ะ คุณผ่านมาได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ มันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว ณ เวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว พอเราสามารถที่จะ หาสิ่งที่เป็นขุมสมบัติให้ตัวเองได้แล้วอะค่ะ พอตกตะกอนได้แล้ว พอมาอยู่ในจุดที่มันอาจจะเป็นเป้าหมายที่หนึ่งของคุณแล้วก็ได้ พอคุณมาอยู่ในจุดนี้ปุ๊บแล้วอะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณได้เอาสิ่งต่างๆที่ผ่านมาน่ะ นะคะ มาคิดพินิจพิจารณาไต่ตอง แล้วณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณมี เป้าหมายชีวิตใหม่ ที่เมื่อคุณได้ตกตะกอน ได้เหมือนกับผ่านจุดที่แบบมันมีความโดดเดี่ยว มันมีความแบบ ยากเย็นแสนเข็ญ คุณผ่านมาได้ทุกสิ่งอย่างแล้ว พอคุณอยู่ในจุดที่เรียกว่ามีความพร้อม พร้อมในเรื่องของสติปัญญา องค์ความรู้ประสบการณ์ ทรัพย์สินเงินทอง หน่อยว่าคุณกำลังจะมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตค่ะ เหมือนกับอันเนี้ยมันก้าวข้ามผ่าน นะคะ เหมือนตอนเนี้ยกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ เหมือนคนที่เลื่อนระดับ เลื่อนขั้นของชีวิตตัวเองได้ พออยู่ในจุดที่ทุกอย่างมันนิ่งแล้วอะ มันเหมือนกับมันอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ นะคะ การเติบโตอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ เมล็ดที่ถูก เพาะบ่มมาอย่างดี มันกำลังจะเจริญเติบโต ซึ่งการเจริญเติบโตครั้งนี้ของคุณนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่ามันเจริญเติบโตไปได้ด้วยความสดใส คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งที่มันเป็นความโดดเดี่ยว <laughs> ขอโทษทีค่ะ ก้าวข้ามผ่านความโดดเดี่ยว ความหนัก ความอุตสาหะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก้าวข้ามผ่านมันมาได้แล้วอะ เพราะสีส้มมันคือสีแห่งการปฏิวัติการปฏิรูปนะคะ ความหมายเลยก็คือณเวลาเนี้ยคุณพร้อมแล้วที่จะเติบโตนะคะ เมล็ดพันธุ์มันเหมือนกับมันโดนฟูมฟักมา พร้อมที่จะเอาไปหว่าน นะคะ ลงในพื้นที่ที่เราได้ บูรณาการหรือว่าพื้นที่ที่พร้อมนะคะ ที่จะปลูกสร้างสิ่งดีๆขึ้นมา แล้วครั้งเนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่หน่อยมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่จะไม่จมอยู่กับความ คือบางคนนะคะ พอเคยได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความหนักอึ้ง ผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากของชีวิตมาแล้วอะค่ะ พอมาอยู่ในจุดที่มันคงที่หรือว่ามันเสถียรแล้วปุ๊บอะค่ะ หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณจะไม่จมอยู่กับ ความเหนื่อย ขอให้ใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจในการที่จะเดินก้าวต่อไปนะคะ คุณอย่า หน่อยว่าคุณไม่จมกับอดีตหรอกอะต้องพูดว่าอย่างนี้ มันเป็นในลักษณะเหมือนกับคนที่เคยผ่านเรื่องราวความเหนื่อยหนักหนาสาหัสมาในชีวิตนี้ พอมันอยู่ในจุดที่แบบสบายแล้วมีพร้อมแล้ว หรือว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆ ที่จะพาคุณ มันอาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่คุณได้ไปเรียนไปรู้มาศึกษามาเส้นทางที่ผ่านมานะคะ มันเหนื่อยก็จริงแต่ว่าณปัจจุบันนี้ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะค้นพบ อะไรที่ทำให้คุณได้กลายเป็นคุณคนใหม่ที่มีความสดชื่นสดใส แล้วพร้อมที่จะเติบโตมากขึ้น นะคะ เพราะว่าต้นกล้าต้นเนี้ยมันมีความแบบ อันเนี้ยเห็นไหมสดใหม่กับเติบโตมันเป็นในลักษณะเหมือนแบบ new version น่ะ คุณคือ new version นะคะ เหมือนกับคนที่ผ่านการเจียระไนผ่านการแบบ ผ่านสมรภูมิมาแล้วอะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านมาหมดแล้ว คุณมีขุมทรัพย์ คุณมีหีบสมบัติ คุณมีสิ่งที่คุณหามาได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณอยู่ในจุดที่กำลังจะลงหลักปักฐานกับพื้นที่ที่มันจะทำให้คุณเจริญเติบโตและก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้น นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป หนาวหนาวร้อนร้อน คืออะไร หนาวหนาวร้อนร้อนคืออะไร <laughs> มาอีกละ หนาวหนาวร้อนร้อน หนาวหนาวร้อนร้อนแล้วก็หิว ความสุข ดูสิ สิริมงคล เห็นไหม มันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปใต้สำรับ นะฮะ ใต้สำรับเลยก็คือความพยายามเป็นผล มันก็คล้ายๆกับสิ่งที่หน่อยเล่ามาเนาะ มันเป็นในลักษณะมันเป็นเรื่องเป็นราว คุณผ่านสมรภูมิรบมา คุณเป็นคุณที่บางทีมันอาจจะไม่ใช่คุณ 100% คุณต้องเป็น แบบนั้นแบบนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่มีคนมากมายค่ะ เราอาจจะอยู่ในสังคมที่เราอาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองได้ 100% บางทีอะค่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าพอคุณได้ไปพบได้ไปเจอสังคมที่ อ๋อ ขอโทษทีค่ะทุกคน วันนี้รู้สึกว่ามือหน่อยจะไปชนกับ กล้องบ่อยเหลือเกิน อันนี้หน่อยเพิ่งกลับจากไปประชุมต่างจังหวัดมาค่ะทุกคน ไปสัมมนาต่างจังหวัดมานะคะ แล้วก็มาอัดเลยนะคะ อาจจะต้องจูนกันนิดนึงนะคะ อ่ะ ก็ คือคนเราอ่ะอยู่ในสังคมที่บางทีเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง 100% หรือว่าอยู่ในสังคมที่ต่างคนต่างมีความต้องการที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวตนของคุณที่หน่อยเคยบอกว่าคุณเป็นคนที่ผ่านสมรภูมิหรือว่าก้าวข้ามผ่านความเหนื่อย ความแสนสาหัสนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างนะคะ โดดเดี่ยว แล้วก็อาจจะไม่มีใคร support ในหลายๆอย่างที่ผ่านมามันก็จะเป็นในลักษณะที่ทำให้ชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อย นะคะ แต่หน่อยเชื่อว่าในเส้นทางที่เหนื่อยน่ะ มันเต็มไปด้วยความสุขนะ เพราะการที่เรามีสิ่งที่เราต้องการอยากที่จะทำ มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเป็นสิ่งที่เรารัก หรือมันอาจจะเป็นความฝันของเรา ถึงแม้ว่ารอบข้างอาจจะไม่มีคน support มากมาย ถึงแม้ว่าคนรอบข้างเขาจะอาจจะไม่ได้เห็นด้วย แต่หน่อยเชื่อว่าในลึกๆส่วนหนึ่งแล้วอ่ะ มันโดดเดี่ยวก็จริง แต่ว่ามันเหนื่อยก็จริง มันโดดเดี่ยวก็จริง แต่มันเป็นเต็มไปด้วยความสุข มันเต็มไปด้วยความสบายใจ แล้วหน่อยก็เชื่อแน่ว่าพอถึงวันหนึ่งอะค่ะ พอคุณได้ก้าวข้ามผ่านความเหนื่อยตรงนั้นมา เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณมีพร้อมแล้วอะ คุณพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง พร้อมที่จะเติบโต พร้อมที่จะไปข้างหน้า นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความสุข หน่อยเชื่อแน่ว่าสิ่งที่คุณทำที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนกับมันปรากฏให้คนอื่นๆเขาได้เห็นมากขึ้น พอคนอื่นๆเขาได้เห็นมากขึ้นนะคะ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันดูมีคุณค่ามากๆ เขาถึงบอกอะเนาะ ตอนที่ ทหารออกรบอะ คนที่อยู่ภายในประเทศไม่รู้หรอกว่าคนที่ออกไปรบอะมันเหนื่อยแค่ไหน แต่พอถึงวันหนึ่งที่ผ่านเอาชนะสมรภูมินั้นมาได้กลับเข้ามา คุณจะกลายเป็นคนที่ทุกคนจะเห็นคุณค่า ทุกคนจะรู้ว่าสิ่งที่คุณกว่าจะเป็นคุณได้ทุกวันเนี้ย นะคะ มันเหนื่อยขนาดไหน มันลำบากขนาดไหนกว่าจะมาเป็นคุณได้ทุกวันนี้ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีแต่คน รับรู้สัมผัส นะคะ ได้ว่าสิ่งที่คุณทำมาน่ะ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ นะคะ แต่หน่อยว่านะ เอาจริงๆแล้ว ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความพยายามในตัวเอง มีความมานะมุ่งมั่นนะคะ ความพยายามเป็นผล มันคล้ายๆกับว่าจริงๆแล้วตอนที่คุณอยู่ณขณะเวลาที่คุณต้องต่อสู้ดิ้นรนทำอะไรตัวคนเดียวน่ะ คุณไม่ได้คาดคิดหรอกค่ะว่าวันหนึ่งทุกคนจะมาเห็นคุณค่าหรือว่าทุกคนจะมาเยินยอยกยอปอปั้นหรือว่าชื่นชมอะไรคุณมากมายคุณไม่คิดหรอกค่ะณขณะนั้นคุณคิดแค่ว่าให้แต่ละวันที่ผ่านไปมันผ่านไปได้โดยที่เจ็บน้อยที่สุดหรือว่าผิดพลาดน้อยที่สุดก็ยังดี นะคะ บางคนก็ทุ่มเทเพียรพยายามทุกสิ่งทุกอย่างมามากมาย นะคะณเวลาเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่ปล่อยวางจากการโดนยกย่องชมเชยคุณเป็นคนที่ ไม่ถือยศถือศักดิ์ไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์ไม่เห็นแค่สิ่งเหล่านั้นนะคะเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณนะคุณก็ยังเป็นคุณ คุณก็ยังเป็นคนที่ ให้คุณค่าในเรื่องของจิตใจ มากกว่าสิ่งที่มันเป็นแบบ ของภายนอกของนอกกายอะค่ะ คุณหาเท่าที่คุณใช้ แต่บางทีอะสิ่งที่คุณได้มันเกินกว่าที่คุณคาดคิดไงคะพอคุณก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้อะค่ะพอคุณอยู่ในจุดที่เป็นเรียกว่าเป้าปลายทางแล้วแล้วก็เริ่มที่จะก่อสร้างอะไรใหม่ขึ้นมาน่ะ มันก็เลยทำให้คุณทำด้วยความสบายใจไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยคาดหวังแต่มันก็ทำออกมาได้ทำออกมาสำเร็จแล้ว นะคะหน่อยมีความรู้สึกว่าหลังจากนี้อะค่ะ ถึงคุณจะพยายามลดแสงตัวเองถึงคุณจะพยายามไม่แสดงออกว่าคุณมีประสิทธิภาพมีความเก่งหรือว่าไม่ได้โพธนาให้ใครรับรู้ถึงสิ่งที่คุณทำมาแต่คุณเชื่อไหมพอถึงเวลาที่ พระอาทิตย์มันจะขึ้นนะคะไม่มีอะไรที่จะมาบดบังแสงของพระอาทิตย์ได้ค่ะ นะคะพระอาทิตย์ตอนขึ้นมันก็มีแสงสว่างในตัวของมันเองอยู่แล้ว นะคะยิ่งมืดยิ่งเห็นแสงสว่าง นะคะหน่อยว่าต่อไปอ่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่คุณความดีจะปรากฏ ผลงานที่เคยทำเพียรพยายามมาจะปรากฏสิ่งดีๆที่คุณทำสะสมเอาไว้อะค่ะที่คุณได้บูรณาการที่คุณได้ปลูกฝังมันเอาไว้แล้วไม่คาดคิดว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็นเหมือนแบบจากต้นกล้ามันจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขา นะคะ หน่อยไม่แน่ใจว่าคนที่มาฟังคลิปนี้จะ เข้าใจในสิ่งที่หน่อยพูดไหมแต่ว่าหน่อยจะสรุปให้ง่ายๆเลยก็คือข้อความด่วนของคุณในวันนี้เลยก็คือ จักรวาลครูบาอาจารย์ชื่นชมในความอดทนความพยายามของคุณแล้วก็ชื่นชมในความที่ทำอะไรไม่เคยคิดที่หวังผลตอบแทนหรือว่าทำอะไรไม่เคยที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะละโมบโลภมาก เกินสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่สิ่งเหล่านั้นนะคะ มันกำลังจะสะท้อนย้อนกลับหาคุณนะคะ ยิ่งคุณไม่ได้ต้องการ ยิ่งคุณไม่คาดหวังมากเท่าไหร่อ่ะ คุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับคืนมามากเท่านั้น มังกรก็คือมังกรค่ะ นะคะ ความสุขมันก็อยู่แค่นี้ หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยเชื่อว่าคุณ น่าจะมีความสุขในจุดยืนของตัวเองแล้วอะค่ะ หน่อยว่าหน่อยให้เกิน 50-60% เลยนะ ถ้าคุณสามารถก้าวข้ามผ่าน เรื่องราวที่มันเป็นสิ่งที่ เป็นความเหน็ดเหนื่อย ความหนักหนาในอดีตมาได้ แล้วปล่อยให้มันเป็นเพียงประสบการณ์ ไม่เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านมันไปได้อะ ชีวิตของคุณจะเหมือนเกิดใหม่เลยค่ะ จะเหมือนกับได้ปลูกต้นไม้ใหม่ ต้นกล้าต้นใหม่ ปลูกมันขึ้นมาแล้วมันจะหยั่งรากลึกลงไป ความมั่นคง ความสุขมันก็อยู่แค่นี้ แผ่กิ่งก้านสาขาออกไป ไม่ใช่ตัวเองที่มั่นคง แต่เป็นทั้งคนรอบข้างเขาก็รู้สึกปลอดภัย เขาก็รู้สึกอบอุ่น นะคะ อยากที่จะเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณ นะคะ หน่อยก็ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาได้จนมาถึงทุกวันนี้ จนมาฟังคลิปของหน่อยอยู่ทุกวันนี้ นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย